อุ้ยอุ้ยอุ้ย เราได้เวลาแล้วเหรอ เราจะไปไหนกัน
ไปบุญช่วงเฮือ
อ๋อ ทุกคนตอนนี้ก็คือได้เวลาไป
แม่น
ลิ่นบุญช่วงเฮือกันแล้วจ้าพี่มาตุมตุมตาม
โอ้ยตื่นเต้น ตาม
อ๋อพี่ตุมอ๋อพี่มาตุม
พี่มาตุมตาม
ไม่ใช่มาเลยไอ้เมาคนเดียวเนี่ย
ตาม ไอเอคือแบบว่าคือเก่าเลยทุกคนสวัสดีไอเอจ้า เป็นยังไงเด้เป็นยังไงเด้
อาจารย์อยู่ปากกาวะ
บ่คือเก่าเลย
ไม่เหมือนเดิม
นี่อ่ะตอนนี้ก็คือเตรียมตัวทุกคนสบายดีจ้า สบายดี นักร้องนะจ๊ะ
น้องใหม่นะเนี่ย
ผมก็เท่าผม
น้องใหม่เราจะหัดเป็นยูทูบเบอร์แล้ว
ฝากไปครับฝากไว้เลย
น้องใหม่วะ อ่ะ
สวัสดีครับ มาไปด้วยกันวะ
เป็นอย่างเมื่อกี้
เอาไป
เราจะฟ้องพ่อ
เอาไป สวัสดีครับ
มาทุกคนในเวลาไปลินบุญกันแล้วทุกคน
การแจกข้าว
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ2 โมงเนาะ2 โมงจะเข้า3 โมง
3 โมง
ก็คือแบบเอาเวลานี่ทุกคน ลินบุญช่วงเฮือกันไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ทางด้านพ้นกันทุกคน ว่าจะเป็นจังไหนนะจ๊ะ ก็คือเป็นการมาลินบุญช่วงเฮืออยู่ บ้านโพนเจริญครั้งแรกเลยทุกคน
ไป
คุณจะพร้อมไปหรือยัง
ไปไปไปขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยไปไป
โอเค
ไปเลย
ไปได้เวลาแล้วเย้ บ๊ายบายบ๊ายบายนั่งกับเต่าเนอะ โอ้ นั่งหลังเราทุกคนนี่ว้าย ขามากระแดดขาไปกระแดดเด้อ
นี่แหละชีวิตมันต้องโดนแดด
โอ้
ถึงจะ
ก็คือแบบขี่รถไปสองคันทุกคนเนาะ
ร้อน
ไปลินบุญกันไปเอาบุญ
งานแข่งเรือบ่
แม่งาน
บ้านเราเรียกแข่งเรือ
ดูสิเขาตอบหนูแค่ว่าโดย
<laughs> ไปทุกคนก็คือตอนนี้เราก็คือแบบแต่งตัวแบบมิดชิดมากเลยด้วยความที่ว่ามันแดดทุกคนเลยใส่แว่นใส่อย่างเนาะนี่ นางหลังเนี่ยตัวเฮ็ดมาเนี่ยทุกคนเพื่อผิวของเราเป็นการไปลิ้นบุญครั้งแรกเลยนะจ๊ะไปเบิ่งกันจ้า
อุ้ยน่ารักจัง
เฮ้ยน่ารัก
เลย
น่ารักเด้อ
เอานี้ แบบนี้ปิดไว้เฮ็ดตุ๊ปุเลย
น่ารัก ไปไหน
สวัสดีค่ะ
สบายดีจ้า
สบายดีเจ้าบอกยังว่าเป็นปันไดเด้อ
โอ้ ถ้าพูดกันก็เปิดเพลง โอ้ทุกคนตอนนี้ก็คือเฮากะมาฮอแล้วทุกคน นี่อันนี้จะเป็นบ่อนจอดรถทุกคนนี่ บ่อนรถจอดรถยนต์เนาะ ส่วนทางน้ำพุนก็จะเป็นเวทีทุกคนเวที แล้วก็จะเป็นบ่อนขายเครื่องขายของเนาะ
นี่
นี่
หมาก
เย้
โป้เด้อ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไม่ใช่ FC นะ มาด้วยกัน ไม่ใช่ FC นะมาด้วยโอ้
เขินเลยนะเนี่ย
งาน
งานใหญ่เลยทุกคน
ที่จริงอะมันไม่ใช่
โอ้ ค่ะค่ะค่ะ โอ้ ม่วนแห่งงานนี้ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเลาะเลยพาทุกคนไปเลาะบรรยากาศเนาะทางในงาน อันนี้จะเป็นเวที วู้ มวนมวนมวน เนาะ
เนี่ยเดี๋ยวตอนจัดยายแรมเลย มอมพี่หนู มาเลย
เอาทุกคนตอนนี้ก็คือเราก็เข้ามาทางด้านในของงานบุญช่วงเรือ บ้านโพนเจริญทุกคนก็คือแบบคนแน่นเลยเนาะเตรียมมาเบิ่งช่วงเรือทุกคนไปก่อนอื่นก็คือเราจะพาทุกคนมาเลาะบรรยากาศก่อนทุกคนเนาะอันนี้จะเป็นข้าวหลามทุกคนข้าวหลาม <laughs> สบายดีสบายดี นี่จะเป็นข้าวหลามเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเลาะๆก่อนก็คือแบบแต่ละร้านทุกคนก็จะมีตู้เป็นของตัวเองเนาะก็คือแบบเปิดปะทะกันเลย ตอนนี้ก็คือเรากับเว้าแซกกับเพลงเนี่ยด้วยความที่ว่ามันเสียงดังเกินไปเนาะนี่เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะจ๊ะ นี่ อันนี้จะเป็นโซนขายของเล่นทุกคน โอ้ยรู้สึกว่าอย่างมาทางนั้นนี้ก็คือเสียงเพลงเริ่มน้อยลงแล้วทุกคน
ไป
เอาป่ะอาจจะขั้นป่ะเดี๋ยวสิซื้อให้
เอาไปบิน เอาปืนไปยิงกันเล่นตอนเย็น
เอาปืนมา <laughs> ทางก็จะเป็นสไลเดอร์นะจ๊ะก็คือสิไปเล่นอยู่บ้านอะ <laughs> ไปเล่นยางมันทอนนี่สไลด์ลงมา <laughs> ก้นก็คือไหมเลยทุกคน
รุ่นนี้เล่นมาได้ แตก
เนาะ บูนะอันนี้จะเป็นโซน ของเล่นของเด็กน้อยทุกคนจะมีรถไฟเนาะแล้วก็อีหยังกับบัวนะดองดองดองอย่างทุกคน อุ้ยพี่สาว น่ารักจังเลย
จะเล่นบอ
<laughs> นี่สไลเดอร์ป่ะ
ให้เราเล่นไหมเนี่ย
เข้ากระลิ่นได้ <laughs> ไปย้อนไว้เด็กไปวะ
บ่เคยเล่นเด้เขาบ่เคยเล่นอันนี้นะ
ก็เล่นเรื่องหนึ่ง
บ่
คอคาอยู่ในอันบอกนั่นแหละว่าเสื่อม แม่นคอมันคามองลูกโป่งครับ
อ๋อ
เอาแม่โต50,000 กีบ
50,000
วัยรุ่นปากเซ อันนี้โต30,000 กีบ
อ่า
60,000 กีบ 15,000 กีบใส่นุ่งนอน
อ๋อ ถึงเนาะ
ประเภทอายุประมาณ
อ่า
30ขึ้นไป30 40โซนนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้าทุกคน โซนเสื้อผ้านะจ๊ะ หรือว่าจะกิน ปิ้งจามอยู่ด้านนี้ก็ได้ทุกคนเนาะก็จะเป็นบ่อนของวัยรุ่นนะจ๊ะสบายดีจ้าวัยรุ่น <laughs> สบายดีเอาเขาก็วัยรุ่นคือกันเนาะ ทักทายเขา <laughs> ลืมขึ้นมาตัวเองก็เป็นวัยรุ่น เนาะกระเตอะแท้ทุกคนโซนนี้ก็จะเป็นโซนขายฮอนดอกลูกชิ้นนะจ๊ะอุ้ยน่ากินเนาะ น่ากินอยู่
เซ็ตไม่คือเก่า
น่ากินน่ากิน มันก็จะมีโซนทางพุ้นเนี่ยแล้วก็จะเป็นโซนทางพุ้นเนาะ
ไปเล่นบักกะลก
ทางเข้ามา
บักกะลก
อ๋อมากะลก
ง่ายๆบักกะลก
อ๋อ โอเคไปเดี๋ยวเราจะพาทุกคนย่างไป เลาะไปเนาะนี่ อันนี้จะเป็นยำจีนทุกคนยำจีนนี่ เออ สิลินมาทางนี้ อ๋อโอเค เดี๋ยวเพิ่นจะลินให้เบิ่งเนาะ
จะได้กินน้ำหรือว่าจะได้เสียตังค์
อ๋อ โอเค ให้ได้กินน้ำเด้อ <laughs> นี่ผู้สาวมาลินให้เบิ่ง อ่ะเดี๋ยวเบิ่งกันว่ากระเต๊ะหนึ่งเท่าใดเนาะนี่
เจ้าของเอิ้นว่าอย่างก่อนอันนี้นะ
อันยิงมากระปุ้ง
เออยิงมากระปุ้ง
เออ <laughs> ยิงมากระปุ้งอันนี้ยิงปืน
เอออันไหน
ยิงปืน
ยิงปืน
แน่นี่ <laughs> โอ้คักๆเดี๋ยวเราจะมาลองยิงเบิ่งเนาะก่อนอื่นก็คือเตรียมเบิ่งเพิ่นลิ้นเนาะทุกคนเนาะ ว่าจะได้นำจากตุกเนาะ เออ สิได้อยู่บ่นี่เขาต้องได้ลบบ่แน่อยู่บ่แน่แน่ โอ้สิได้อยู่บ่สิได้อยู่บ่
น้องฮันนี้จะยิงเนาะ
ว้าว ได้เสย เอาอีกเอาอีกเอาอีก โอ้ย โอ้ ได้สามเลยอ่ะ ได้ยินป่ะ โอ้น่าเสียดาย เอาเลยเอาเลย อู้ จะได้สามตรงนั้นป่ะเนาะ โอ้ ได้แล้วตรงหนึ่ง ก็คือทีมงานเสียเต็มที่ทุกคนว้าว โอ้ย แถมมาแถมมา โอ้มีแถมอีก เก่งเก่งเก่งก็คือแบบทีมงานเราเชียร์เต็มที่เลย
เต็มที่เลย
ชีบอลินบังมาไอ้ปู่
แม่นแม่
บอได้น้ำอยู่ หกทุกอ่ะ หกทุกคุณอ่ะ
แถมถุงแม่
โอ้โหเก่งเก่งเก่งส่วนทางพุทธก็จะเป็นปลาปุ้งนะทุกคนเนาะบางทีเลยพวกก็จะลิ้นเออ
ตอนนี้น้องปาดกำลังสิแม่นมาเนาะ
เฮ้ยจะสิได้อยู่วะนะ
เออแม่นมาเนาะ เอ้ย ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
แม่นแม่นเอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาล่ะเอ้ย
แม่ตุ๊กเดียวบ่
เอาอีกเอาอีกเอาอีก เออ
ดู
ดูหน้าพ่อค้าดิ
ดูหน้าพ่อค้า เออ
ทุกคนกับประมาณนี้ทุกคนเนาะกับเจ้ากะตังบ่หลายปานใดทุกคนแต่กับพอเลาะอยู่เนาะนี่กะสุดซ้ำนี้ทุกคนสุดแต่บอนจอดรถเท่านั้นเนาะป้าตอนนี้ก็คือเราจะเลาะกลับไปทุกคนบางทีเห็นแนวอยากเล่นก็จะเล่นทุกคนน่าจะเล่นปลาปุ้งนี่แหละ <laughs> ทางบนจะเป็นลำวงทุกคนเดี๋ยวมื้อแรงจะพาทุกคนไปเบิ่งทางพุ่นเนาะ เห็นยินกับเจ้าเว้าอยู่ว่ะกับเจ้าสิพาเข้าลำวงทุกคนไป มื้อแรงไปเข้าลำวงเนาะ
ไป
สิเฮาไปกินเป๊ปซี่เอา <laughs> โอเค
เย่
ไป อุ้ย กระปุ้งเอากันเอากันเอากัน <laughs> บ๊ายบาย สายตาพี่ค้าทุกคน สายตาพี่ค้ามากเลยน้องเพื่อนโอ้ทุกคนอันนี้จะเป็นมังข้าวหลามสมัยดีมัดเท่าไหร่วะ
มัด30,000
อ๋อมัด30,000อันนี้นะจ๊ะ
อันนี้มัด20,000อันหนึ่ง20,000
อ๋ออันหนึ่ง20,000อันนี้เรามัด30เอามัด30อันนี้กันนะ
โดย
เอาประมาณนี้ทุกคนนี่ มัด30เนาะ อันนี้ข้าวก่ำเหรอ
แม่นเขากำเขาไม่
อ๋อ บ่มีมะพร้าวอ่ะบ่มี
มีเพือก
อ๋อโอเคเพื่อเอาให้เฮาแน่
โดย
ขอให้เจ้าปอกให้เฮาได้บ่
โดยโดยโดย
เพราะว่าอยากกินเลย <laughs> ปอกทุกอันเลยเด้อ
โดย
พอดี30เนาะ
โดย
เลยปอกให้เฮาผ่าเครื่องให้เฮาแน่ ผ่าแบบบ่ต้องแกะออกเมื่อก็ได้เดี๋ยวเฮาจีกเองโอเค อันนี้คนอันนี้จะเป็นข้าวหลามเนาะนี่ ก็ให้ไม่ใหม่ให้ดอกนี่ อันนี้เป็นมัด30,000กีบคันเป็นบังกาบัง20,000กีบทุกคนมาเดี๋ยวซื้อเซียมก่อนด้วยความที่ว่าอยากเข้าแฮงทุกคน <laughs> ซื้อมังข้าวหลามกินก่อน มาทุกคนตัดพามาตอนนี้ก็คือเฮากามานั่งอยู่โต๊ะแล้วเรียบร้อยทุกคนก็คือแบบกินมังข้าวหลามไปหมด3บังทุกคนแล้วพ่อเพื่อนนะพ่อของไอ้ปิ่นเราเห็นที่เรายัดเดี๋ยวกินเราก็เลยซื้อมังข้าวหลามมาให้อีกเนาะตั้ง2มัดคุณนะโอ้ขอบใจเราหลายๆทุกคนเมื่อกี้ขอบใจเราเรียบร้อยแล้ว เราเห็นที่เราอัดงานเดี๋ยวกินทุกคนสามคนแล้วเป็นยังไงแซ่บบ่ แซ่บ อันนี้เป็นจ้ามเอ็นจ้ามเอ็น
แซ่บอร่อย
อ๋อจ้ามเอ็นเนี่ยนี่ทุกคนอันนี้จะเป็นจ้ามเอ็นนี่นี่แมงแมงแมงเอาบอแมงหยังเอาแมงหยัง เลือกเอาแมงหยัง อ๋ออันนี้จานเท่าไหร่บ่
อันนี้10,000อันนี้20,000
อ๋อ
เอาไหน
จาน 10,000จาน 20,000ทุกคน
มาไหน เท่าไหร่
เป็นเท่าไหร่บ่
20,000แนวนี้ล่ะ
อ๋อทั้งหมดเท่าไหร่
เป็นเท่าไหร่
30อ๋อทั้งหมด30จานละ10,000อ๋อ
นี่ก็ได้
ถือว่าถูกเติบ ถือว่าถูกเติบเลยเนาะ มาทุกคนมาม่วนๆนำกันทุกคนมาเอาบุญอยู่ที่บ้านโพนเจริญ
คนอกหักใส่เสื้อดำยกมือเลย ออกหักสักไปออกหักสักพอพอ ค่อยไปค่อยไปแล้วกันเด้อเบรกแรกเบรกแรกแล้วส่งกันยาวๆไปเลยทีนี้